อันดับแรกนำไข่ไก่หนึ่งสี่ฟอง ตอกลงไปในถ้วย สี่ฟอง ตอกลงไปเลย
ไม่ทำอ่ะไม่ทำอะไร ตัวน้องเลย
ในเมื่อไข่ไก่สี่ฟองอยู่ในถ้วยเราจะใช้ช้อนตีให้ไข่มันรวมตัวกันเป็นเนื้อเดียวนะ ถ้าใครมีเครื่องปั่นก็ใช้เครื่องปั่นได้ตีให้เป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้เลย
เอามันเนี่ยถูกที่รถเลยดิ กระทะไฟร้อนแล้ว
ตีให้เป็นเนื้อเดียวกันเลย ถ้าใช้เครื่องปั่นมันก็จะดี ถ้าอยู่บ้านใช้กะละมังเนาะ อันนี้ เสร็จแล้วใส่น้ำตาลทรายสิบช้อนโต๊ะนะจ๊ะ เอาพูนๆนะสิบช้อนโต๊ะ หนึ่ง สอง
เสียงไอ้นั่นทีดิ
สาม สี่
สึก
ห้า หก เจ็ด
บ่อยู่
แปด เก้า สิบ
อ่า
เสร็จแล้วเราก็ตีให้เข้ากัน
เมื่อกี้ขวาตอนนี้ซ้ายนะคะ
ตีให้เข้ากันไปเลย เสร็จแล้วเราก็ตามด้วย ผงปรุงรสสี่ช้อนโต๊ะ พูนๆเหมือนกัน สี่ช้อนโต๊ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ช้อนโต๊ะ เราก็ตีให้เข้ากันให้เป็นเนื้อเดียวกันไปเลย น้ำมันก็จะข้นแล้วก็เหนียว อันนี้เราสามารถแค่ถ้วยนี้เราสามารถใช้ได้น้ำ หนึ่งพัน ลิตรนะคะ หนึ่งพัน มิลลิลิตรต่อน้ำ อันนี้พอเหนียวเข้าที่แล้วเราก็ใช้นมเปรี้ยว หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ใส่ไปเลยหนึ่งขวด
อร่อย ระหว่างนั้นจะกิน
เป็นดูดิมันจะได้กำลัง
เอากระมังไหม เนี่ยมันเป็นนะเล็กนะจ๊ะ เราก็จะโยกย้ายมาใส่ภาชนะใหญ่จ้ะ นี่ ปกติจะอยู่ที่ก้นถ้วยนะจ๊ะ เราก็จะขูดให้เกลี้ยงเลย เสียดาย เสร็จแล้วเราก็จะตีใหม่ ให้มันเหนียว อันนี้ถ้าเกิดน้องๆคนไหนจะใช้เปลือกไข่ก็ได้นะ ก็มีประโยชน์วิตามินซีเหมือนกัน เป็นวิตามินเร่งรากให้แข็งแรงจากเปลือกไข่ของเรานะจ๊ะ อันนี้ ประมาณนี้ เหนียวข้นประมาณนี้ อันนี้ประมาณ เสร็จแล้ว เราก็จะเทใส่ขวด ขวดพลาสติกที่เราไม่ใช้แล้วแหละ เทไว้ปิดฝาไว้สามวัน อันนี้จะใช้ได้ประมาณหนึ่งส่วนนะหนึ่งไร่ ใส่ถังฉีดยาพ่น สองช้อน สองช้อนโต๊ะเท่านั้นต่อน้ำยี่สิบลิตร ถ้าใครมีพืชผักเยอะก็เพิ่มปริมาณ น้ำฮอร์โมนแล้วก็เพิ่มปริมาณน้ำไปได้เลย เสร็จแล้ว เราก็จะปิดฝาไว้แบบนี้ ให้สนิทแล้วเราก็เขย่า ให้ฮอร์โมนมันสลายกับเชื้อจุลินทรีย์ให้ทั่วถึงกัน เสร็จแล้วเราก็วาง วางในที่อุณหภูมิแบบไม่ร้อนมากไม่ไม่เย็นมากเออ
อุณหภูมิห้อง
สามวันเสร็จแล้วเราก็จะมาเปิดฝาเพื่อ เพื่อที่เราจะมาระบายแก๊สกดดันที่อยู่ในขวดเนี้ยไม่ให้มันระเบิด อืม ถ้าเกิดเราใช้ไม่หมดอ่ะ เราก็มันปิดเปิดปิดเปิดเราสามารถเก็บไว้ใช้ได้ประมาณปีกว่าๆเลยนะหนึ่งขวดที่เราเปิดใช้ อันนี้ก็จะลดต้นทุนกับการที่เราต้องไปซื้อปุ๋ยตามร้านอ่ะ มันเป็นปุ๋ยที่เราทำเองมันจะปลอดสารพิษมากกว่า และทำให้ผักเราอ่ะมีผลดกเลยนะ อันนี้จริงๆมะเขือดกมาก เสร็จแล้วค่ะ เย้